ในฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 2074 เจ้าวิญญาณสีชาติ เจ้าเมคาใต้ซึ่งเหลือเพียงวิญญาณดั้งเดิมกำลังจ้องมองชายหนุ่มที่อยู่ในแสงโลหิตขณะที่เขาฟังชายหนุ่มพูดจึงส่งเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า2 วันนับตั้งแต่ที่แดนสวรรค์ถูกหวังหลินสร้างขึ้นมาทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ล้วนเป็นผู้รอดชีวิตจากสงครามระหว่างดินแดนชั้นนอกมีคำกล่าวหนึ่งในดินแดนชั้นในเจ้าเคยได้ยินหรือไม่เจ้าเมคาใต้ร้องคำรามเหล่าเซียนทุกคนมองขึ้นไปข้างบน เซียนเช่นเราไม่เคยหวาดกลัวการต่อสู้ เสียงจากเหล่าเซียนก่อเกิดเป็นคลื่นเสียงพัดขึ้นไปในอากาศพัดแสงโลหิตออกไปบางส่วนและเผยร่างชุดสีแดงหลายหมื่นคน เบื้องหลังร่างเหล่านี้คือหมอกโลหิตหนาแน่นหมอกโลหิตกำลังปั่นป่วนและมีคนนั่งอยู่ข้างในหนึ่งคน สหายเฒ่าเจ้ารนหาที่ตายอีก2 วันเมื่อค่ายกลแตกสลายข้าจะขอให้อาจารย์มอบวิญญาณดั้งเดิมของเจ้ามาข้าต้องการลิ้มรสวิญญาณเซียนขั้นที่3ว่าจะมีรสชาติเช่นใดชายหนุ่มมีสีหน้าเปลี่ยนไปและมีจิตสังหารแรงกล้า เจ้าเมคาใต้ร้องคำรามมีอะไรให้ต้องกลัวตาย หวังหลินผู้สร้างแดนสวรรค์จะกลับมาสักวันหนึ่งเมื่อเขากลับมาข้าอยากเห็นเหลือเกินว่าแค่สำนักวิญญาณสีชาติและเจ้าวิญญาณสีชาติจะต่อต้านอย่างไร ด้านข้างเจ้าเมคาใต้คือปรมาจารย์เต่าความฝันที่กำลังหน้าซีดและบ่มเพาะเพื่อฟื้นฟูกำลัง หวังหลินโชคดีที่มันจากไปแล้วไม่เช่นนั้นมันคงเป็นแค่มดแมลงเบื้องหน้าอาจารย์ค่ายกลรอบแดนสวรรค์ถูกหวังหลินวางเอาไว้แต่มันกำลังจะโดนอาจารย์ทำลายถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์ต้องการทั้งแดนสรรในสภาพสมบูรณ์อาจารย์คงบดขยี้พื้นดินที่พวกเจ้าเหยียบไปแล้ว ชายหนุ่มเยาะเย้ยนี่เป็นเพียงแค่ร่างเงาไม่ใช่ร่างจริงเพียงส่งเสียงหัวเราะร่างก็เลือนหายเข้าไปในแสงโลหิต ค่ายกลที่หวังหลินวางเอาไว้รอบแดนสวรรค์ถูกปกคลุมไปด้วยแสงโลหิตซึ่งกำลังกัดกร่อนค่ายกลส่วนใหญ่พังเสียหายไปแล้วและคงใช้เวลาอีก2 วันกว่ามันจะพังทลายอย่างสมบูรณ์ ร่างหลายหมื่นคนกำลังลอยอยู่ด้านนอกแดนสวรรค์ราวกับหุ่นเชิดพวกเขาปลดปล่อยหมอกสีแดงจำนวนมากเข้าสู่แสงสีโลหิต เบื้องหลังร่างทั้งหมดมีเมฆหมอกสีแดงโลหิตขนาดใหญ่ข้างในเป็นชายชราชุดแดงนั่งอยู่แม้แต่เรือนผมก็ยังสีแดง สองมือของเขากำลังสร้างผนึกส่งอัครูนออกไปเพื่อให้ค่ายกลรอบแดนสวรรค์พังทลายเร็วยิ่งขึ้น หวังหลินช่างมีทักษะยอดเยี่ยมจริงๆค่ายกลที่เขาวางเอาไว้กว่าข้าจะทำลายได้ต้องใช้เวลาอยู่หลายวันทั้งค่ายกลยังแปลกประหลาดและมีกลิ่นอายน่าหวาดกลัวข้ารู้สึกเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หากข้าใช้พลังเต็มที่เข้าทำลายมัน แต่ว่าตราบใดที่ข้าไม่ฝืนทำลายมันและแทรกแซงด้วยหมอกโลหิตแทนก็จะปลอดภัยโชคดีที่กลิ่นอายของมันไม่ได้มีมากแล้วไม่เช่นนั้นการทำลายค่ายกลคงยากกว่านี้ชายชราผมแดงคนนี้คือเจ้าวิญญาณสีชาติ ตอนนั้นที่หวังหลินเผชิญหน้ากับราชันหรือก็คือกับดักแห่งความตายหวังหลินได้ปลดปล่อยผนึกของเย่โม่ไปด้วยวิญญาณเขาจึงได้รับอิสระและหนีมาได้ ตอนนี้เขาฟื้นคืนระดับบ่มเพาะได้รับร่างกายหลังจากหวังหลินหายตัวไปหลายปีเขาก็สร้างสำนักวิญญาณสีชาติขึ้นมาเขาใช้ระดับบ่มเพาะอันแข็งแกร่งเพื่อทำร้ายปรมาจารย์เต๋าความฝันจนบาดเจ็บสาหัสจากนั้นก็ทำลายร่างเจ้าเมคาใต้ เขาจ้องมองพื้นดินของแดนสวรรค์และเผยสีหน้าอำมหิต พวกคนที่แข็งแกร่งส่วนใหญ่ของดินแดนชั้นในต่างก็รวมกันที่แดนสวรรค์ก่อนที่ข้าจะฟื้นคืนระดับบ่มเพาะมาได้ข้าไม่มีความมั่นใจในการทำลายค่ายกลแต่ตอนนี้ค่ายกลจะถูกทำลายในอีก2 วันคนทั้งหมดนี้จะกลายเป็นอาหารของข้าหลังจากข้ากลืนกินแก่นโลหิตของพวกมันเข้าไประดับบ่มเพาะของข้าจะเพิ่มไปถึงผู้สูงส่งชั้นทอง55เมื่อข้าได้กลายเป็นผู้สูงส่งชั้นทองแม้แต่ตอนที่ข้ากลับไปยังแผ่นดินเซียนดาราข้าก็สามารถกลายเป็นหัวหน้าผู้อาวุโสในสำนักและยังมีโอกาสได้เป็นผู้สูงส่งชั้นฟ้าเจ้าวิญญาณสีชาติมีแววตาตื่นเต้นเขารู้ว่าบนแผ่นดินเซียนดารามีผู้สูงส่งชั้นฟ้าเพียงแค่หลักร้อยเมื่อเขากลายเป็นผู้สูงส่งชั้นฟ้าก็จะสามารถติดตามมหาชั้นฟ้าได้ และถึงตอนนั้นในฐานะเซียนที่ติดตามมหาชั้นฟ้าเขาก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังบนแผ่นดินเซียนดารา หากข้าติดตามหนึ่งในห้ามหาชั้นฟ้าข้าจะเลือกจักรพรรดิเทพแน่นอนน่าเสียดายที่มีคนแข็งแกร่งมากเกินไปที่อยู่ใต้อำนาจจักรพรรดิเทพและเขาอาจจะไม่ต้องการข้าถึงเช่นนั้นแม้ข้าจะไม่ได้ติดตามจักรพรรดิเทพข้าก็ยังติดตามมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ได้ มหาชั้นฟ้าเต้ายี่ห่วงใยผู้สูงส่งชั้นฟ้าอย่างยิ่งแม้ข้าจะไม่ทำอะไรเขาก็จะรับข้าได้แน่นอนด้วยการปกป้องจากมหาชั้นฟ้าเต้ายี่แม้เจ้าหวังหลินจะรู้เรื่องที่ข้าทำข้าก็ไม่กลัว หากระดับบ่มเพาะของมันต่ำกว่าข้าจะดูดซาบแกนโลหิตของมันมาทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นหากระดับบ่มเพาะของมันใกล้เคียงหรือสูงกว่าข้าแม้จะไม่น่าเป็นไปได้ข้าก็ยังมีมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ปกป้อง ข้าไม่เชื่อว่ามันจะกล้าแข็งขืนต่อหน้ามหาชั้นฟ้าเต้ายี่บางทีในใจมันคงสั่นเทาและยอมคุกเข่าอ้อนอวนตอนที่ได้เห็นมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ ต่อหน้ามหาชั้นฟ้าเหล่าเซียนทุกคนเป็นแค่มดแมลงเท่านั้นเจ้าวิญญาณสีชาติคำนวณเรื่องราวในอนาคตอย่างละเอียดหลังจากมั่นใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาจึงหัวเราะเสียงดัง อาจารย์ในหมอกโลหิตมีอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆกับเขาซึ่งเป็นชายหนุ่มทันใดนั้นชายหนุ่มลืมตาขึ้นมาโค้งคำนับให้แก่เจ้าวิญญาณสีชาติอย่างเคารพเขาคือร่างเงาที่พูดกับผู้คนในแดนสวรรค์ เจ้าวิญญาณสีชาติหัวเราะและมองมาที่ชายหนุ่มข้างๆชายหนุ่มคนนี้คือคนที่เขาเจอในโลกถ้ำซึ่งเหมาะสมที่จะเป็นศิษย์เขาอย่างยิ่งพรสวรรค์ของชายหนุ่มถือว่ายอดเยี่ยมและน่าสนใจมากเขาไปเจอที่ดาวซูซาคุชายหนุ่มคนนี้บอกว่าเป็นลูกหลานของหวังหลินจากการสืบสายโลหิตไปไม่รู้กี่รุ่น ชายหนุ่มเผยรอยยิ้มอำมหิตและกล่าวอย่างเคารพอาจารย์พวกนั้นยังไม่ยอมแพ้มันยังส่งเซียนออกมาเสริมค่ายกลยิ่งเจ้าเมคาใต้นั่นทำตัวน่ารังเกียจหลังจากอาจารย์ทำลายค่ายกลได้ข้าขอวิญญาณของเจ้าเมคาใต้ให้ศิษย์ไปทรมานเขาได้หรือไม่ ก็แค่เจ้าเมคาใต้ข้าจะมอบให้เจ้าแล้วกันเจ้าวิญญาณสีชาติยินดียิ่งตอนที่เห็นสีหน้าอำมหิตของศิษย์ตนเองเขาต้องการศิษย์แบบนี้ เจ้าวิญญาณสีชาติพูดขึ้นแต่มู่ปิงเหมยนั่น ชายหนุ่มกล่าวอย่างเคารพหากอาจารย์ต้องการสตรีคนนั้นศิษย์จะอุ้มมาให้ด้วยสองมือเลย นางคือคนรักของบอใบไม้รอเรือรอเรือพอพานชอช้างนอหนูเจ้าวิญญาณสีชาติเผยใบหน้าซุกซนเขาพบว่าเรื่องนี้น่าสนใจกระทั่งอยากรู้ว่าหวังหลินจะมีสีหน้าอย่างไรถ้ารู้เรื่องนี้ในอนาคต ชายหนุ่มกล่าวอย่างเคารพแล้วอย่างไรแม้ศิษย์จะแซ่หวังหวังหลินก็ออกไปจากโลกถ้ำแล้วเขาอยู่หรือตายไม่มีใครรู้ในเมื่อทิ้งคนรักไว้เบื้องหลังปล่อยข้าให้ความบันเทิงกับนางจะดีเสียกว่า อาจารย์บอกข้าอยู่ตลอดไม่ใช่หรือ เย่โม่ก็ตายไปแล้วแต่ในเมื่อเจ้าได้รับมรดกของเขาไปหวังหลินเจ้าจงสืบทอดความเกลียดชังของข้าไปด้วยเจ้าวิญญาณสีชาติหัวเราะและมีแววตาเป็นประกายอำมหิต เจ้าวิญญาณสีชาติยิ้มและกล่าวขึ้นไม่จำเป็นหรอกมู่ปิงเหมยเป็นคนที่อาจารย์เลือกมาให้เจ้ากับมือ ดังนั้นอาจารย์จะเอาไปจากเจ้าได้อย่างไรแต่อาจารย์จะขอเล่นกับนางเล็กน้อยเมื่อเล่นกับนางเหนื่อยแล้วอาจารย์ก็จะยกให้เจ้า ในเมื่อเป็นแบบนั้นข้าขอขอบคุณท่านอาจารย์ชายหนุ่มพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม รอไปอีก2 วันเจ้าวิญญาณสีชาติมีแววตาเปล่งประกายสองมือสร้างผนึกหมอกโลหิตปั่นป่วนพร้อมกับเหล่าหุ่นเชิดหลายหมื่นตัวปลดปล่อยแสงสีแดงโลหิตที่แข็งกล้ามากขึ้นจนค่ายกลรอบแดนสวรรค์อ่อนแอลงอีกณเวลานี้ขณะที่เจ้าวิญญาณสีชาติกำลังใช้แสงโลหิตเพื่อกัดกร่อนค่ายกลในแดนสวรรค์ต่อไปมีสตรีสวมชุดสีขาวคนหนึ่งกำลังยืนอยู่บนยอดภูเขาสูง สตรีผู้นี้มีความงดงามไร้ที่ติแม้แต่ผู้คนบนแผ่นดินเซียนดาราก็มิอาจเทียบความงามของนางได้ ความงดงามของนางเรียกได้ว่าไม่ควรเป็นของโลกแห่งนี้ สายลมพัดปลิวนำพากลิ่นคาวโลหิตเข้ามามันพัดเรือนผมและเผยใบหน้างดงามจนลืมหายใจให้เด่นชัด ใบหน้าของนางสงบนิ่งแต่ลึกเข้าไปภายในกลับมีร่องรอยแห่งความสับสนและขมขื่นที่คนอื่นไม่อาจมองเห็น นางใช้ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวๆของตัวเองเพื่อเป็นเกราะกำบังห่อหุ้มความขมขื่นและความสับสนให้อยู่ลึกลงไปในใจ ท่านเบื้องหลังนางมีชายชราอีกคน เขามองนางจากด้านหลังด้วยความกระวนกระวายใจ ค่ายกลอย่างมากก็อยู่ได้อีก2 วัน มู่ปิงเหมยมองบนท้องฟ้าและพูดขึ้นเบาๆข้ารู้ปล่อยให้ข้าอยู่คนเดียวสักพัก ชายชราลังเลก่อนจะถอนหายใจและล่าถอย มู่ปิงเหมยเหลืออยู่คนเดียวบนภูเขานางยืนอย่างเงียบงันและยกแขนขวาขึ้นมาในมือมีกระบี่ผลึกหนึ่งเล่ม มันคือกระบี่ที่หวังหลินทิ้งไว้ให้นางสร้างจากแก่นแท้ของเขาและมีกลิ่นอายโบราณแฝงอยู่ หากข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะทักทายท่านมู่ปิงเหมยพึมพำประโยคนี้คือสิ่งที่นางพูดกับหวังหลินตอนที่เขาจากไป หากข้าไม่มีชีวิตอยู่แล้วสายตามู่ปิงเหมยเต็มไปด้วยความเศร้านางมองกระบี่ในมือและเกิดคราบน้ำตา หวังหลินท่านอยู่ไหนหยาดน้ำตาของมู่ปิงเหมยไหลรินลงบนกระบี่ผลึกเกิดเป็นเสียงเบาบางที่ไหลลงจากด้ามกระบี่ ขณะที่มู่เปิงเหมยพึมพำอยู่ตอนนี้ในอวกาศอันมืดมิดทางดาราจักรทุกชั้นฟ้าได้เกิดแสงกระพริบขึ้นมาเปลี่ยนกลายเป็นประตูและคนผู้หนึ่งก้าวออกมา คนผู้นี้มีชุดสีขาวเรือนผมสีขาว หวังหลิน ที่นี่คือหวังหลินมองไปรอบๆและเผยรอยยิ้ม ดาราจากทุกชั้นฟ้ารอยยิ้มเผยความสุขจากในใจกลิ่นอายคุ้นเคยที่นี่ทำให้เขารู้ว่าตนเองอยู่บ้านแล้ว สัมผัสวิญญาณแผ่กระจายออกไปทั่วทิศทางโดยไม่รู้ตัว ชักสงสัยเสียแล้วว่าแดนสวรรค์เป็นอย่างไรบ้างเกิดเรื่องใหญ่โตตั้งแต่ข้าจากไปหรือไม่สหายเฒ่าพวกนั้นและหวังหลินพึมพำแต่คำพูดหยุดชะงักเขาจ้องมองไปทางแดนสวรรค์และรอยยิ้มเมื่อครู่พลันเปลี่ยนเป็นความเย็นเยียบและจิตสังหารมหึมา นี่ถือเป็นการระเบิดจิตสังหารเต็มกำลังหลังจากกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดารา ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 2075 ข้อตกลง เจ้าวิญญาณสีชาติหวังหลินพ่นลมหายใจเย็นตอนนี้เขาสังเกตเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นด้านนอกแดนสวรรค์ได้อย่างชัดเจน เขาเห็นใบหน้าของเจ้าวิญญาณสีชาติและชายหนุ่มที่เขาสัมผัสถึงสายใยโลหิตได้อย่างเบาบางเขายังเห็นค่ายกลด้านนอกแดนสวรรค์กำลังโดนแสงโลหิตกัดกร่อนอีกด้วย พอเห็นว่าค่ายกลโดนกัดกร่อนไปมากแค่ไหนมันน่าจะหายไปภายในเวลา2 วัน ตอนที่เจ้าวิญญาณสีชาติถูกหวังหลินปลินปล่อยออกมาแม้จะอ่อนแอแต่เขาก็ยังทรงพลังเกินไปสำหรับหวังหลินตอนนี้อีกฝ่ายฟื้นคืนมาสู่จุดสูงสุดแล้วกระนั้นเบื้องหน้าหวังหลินในตอนนี้ก็ยังอ่อนแอดุจะมดปลวก มดตัวนี้เพียงแค่เขาชี้นิ้วก็สามารถบดขยี้ได้นับหมื่นครั้ง หวังหลินพ่นลมหายใจพลางก้าวทะยานและเลือนหายจากดาราจากทุกชั้นฟ้าจากนั้นประตูแสงก็หายไปราวกับไม่เคยอยู่ตรงนั้น หวังหลินปรากฏตัวอีกครั้งภายในแดนสวรรค์อันคุ้นเคยไม่มีใครสังเกตถึงการมาถึงของเขา คงไม่ต้องพูดถึงเจ้าวิญญาณสีชาติที่อยู่ด้านนอก ท้องฟ้าในแดนสวรรค์ไม่เป็นสีครามเหมือนก่อนอีกแล้วแต่กลายเป็นสีโลหิตมันให้ความรู้สึกกดดันและหนักหน่วงแต่นอกจากสีของท้องฟ้าแล้วตำหนักมากมายภูเขาและแม่น้ำก็ยังขับความงดงามของแดนสวรรค์ออกมาได้อย่างเด่นชัด เทียบกับตอนที่หวังหลินจากไปบางแห่งก็คุ้นเคยแต่ที่อื่นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หวังหลินมองไปรอบๆพลันสะบัดแขนขวาปรากฏลำแสงออกมาสามสายกลายเป็นคนสามคนอยู่ตรงหน้าหวังหลิน ทั้งสามคือชวีกัวหลิวจินเปียวและศิษย์คนเดียวที่ติดตามหวังหลินกลับมายังโลกถ้ำฉือซาน ฉือซานไม่ธรรมดาพอมองรอบด้านและเห็นหมอกโลหิตจึงสับสนไปชั่วขณะแต่ก็สงบนิ่งได้ในเวลาไม่นานเขาโค้งให้แก่หวังหลินและยืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบงัน สำหรับเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินเซียนดาราดานหรือโลกถ้ำตราบใดที่อยู่กับอาจารย์อย่างอื่นก็ไม่ต่างกัน ทว่าหลิวจินเปียวและชวีลี่กัวกลับมีสีหน้าแปลกประหลาดหลังจากมองไปรอบๆทั้งคู่มองหน้ากันเองด้วยสายตาที่มีความคิดชั่วร้ายหวังหลินมองออกว่าทั้งสองคนนี้รู้สึกภูมิใจและคิดว่าตนเองสูงส่ง ราวกับคนลาจากบ้านนอกไปยังสถานที่อันยิ่งใหญ่และกลับมาด้วยความรู้สึกสูงส่งอย่างยิ่ง ใบหน้าทั้งสองเหมือนเขียนไว้ว่าดูสิข้าไปแผ่นดินเซียนดารามาแล้วที่นั่นข้ามีตำแหน่งใหญ่โต หวังหลินมองบนท้องฟ้าและพูดขึ้นมาเราอยู่บ้านแล้วพวกเจ้าจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำข้าจะไปเจอสหายเก่าเสียหน่อยจากนั้นหวังหลินก็ทะยานออกไป ตอนที่เขาเข้ามาในแดนสวรรค์หวังหลินได้กวาดสัมผัสวิญญาณใส่ทุกคนแล้วเขาสัมผัสได้หลายคนรวมถึงมู่ปิงเหมย มู่ปิงเหมยกำลังยืนอยู่บนภูเขาราวกับนางกำลังถูกสายลมพัดปลิวออกไป นางกัดริมฝีปากอยู่นานจากนั้นถอนหายใจสะบัดกระบี่ผลึกในมือและเผยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมเหมือนตัดสินใจไว้แล้ว นางกระชับกระบี่ในมือพลางแหงนหน้ามองท้องฟ้าสีโลหิตและหันตัวกลับแต่จังหวะนั้นเองมู่ปิงเหมยถึงกับตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง นางมองเห็นร่างที่กำลังมองมาที่นางด้วยสายตาไม่เชื่อ นั่นเป็นชายหนุ่มผมขาวและสวมชุดสีขาวมีกลิ่นอายแห่งความคุ้นเคยในความไม่คุ้นเคย ทั้งสองมองหน้ากันภายใต้ท้องฟ้าสีแดงโลหิตฉากหลังเป็นภูเขาบรรเลงเพลงด้วยสายลมท้องฟ้าเป็นที่ยึดทุกอย่างเข้าด้วยกัน ยามที่หวังหลินมองสตรีที่ทั้งคุ้นเคยและไม่คุ้นเคยนั้นเขาเกิดความรู้สึกอันซับซ้อนเป็นความรู้สึกที่อยู่กับเขามานาน สำนักเหิงยั่วฉายขึ้นตรงหน้าตามมาด้วยหญิงสาวผู้มีความสดใสจากนั้นในสุสานซูซาคุก็เป็นร่างสตรีที่งดงามจนแทบลืมหายใจ ร่างนี้เปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าชั่วเวลาหนึ่งในดาราจากทุกชั้นฟ้าหวังผิงส่งเสียงคำรามออกมาอย่างขมขื่นจนหายไปในตอนที่หวังหลินออกจากโลกถ้ำเขาเห็นความทรงจำของตัวเองเหมือนภาพวาด ในวันนั้นสายฝนตกอย่างเบาบางบนแดนสวรรค์ท่ามกลางสายฝนมีหญิงสาวชุดขาวทะยานขึ้นมาดุจใบไม้แห้ง ท่ามกลางสายฝนมีสตรีสุดสวยกำลังถือร่ม นางมีเรือนผมสีดำยาวและงดงามเหมือนภาพวาดการมาถึงของนางทำให้บริเวณนั้นเงียบสงัดและมีเพียงเสียงแห่งสายฝนบรรยากาศรอบด้านคล้ายมีพลังที่แปลกประหลาดทำให้คนผู้หนึ่งลืมเลือนทุกสิ่งยกเว้นหญิงสาวผู้นี้ หากข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะกลับมาหวังหลินมองหญิงสาวตรงหน้าร่างของนางทับซ้อนความทรงจำของเขาและหลอมละลายภายในใจอย่างช้าๆมู่ปิงเหมยไม่กล้าเชื่อว่านางกำลังเห็นอะไร นางตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง ภายในภวังค์นั้นร่างผมขาวของหวังหลินได้ครอบคลุมหัวใจของนางมากขึ้นจนผสานเข้ากับความทรงจำและหลอมละลายหัวใจนางไปด้วยกัน พริบตาเดียวนั้นนางเหมือนได้เห็นสำนักเหิงยั่วเมื่อหลายพันปีก่อนท่ามกลางผู้คนมากมายมีชายหนุ่มเพียงคนเดียวที่ไม่ได้อ่อนไหวกับความงดงามของนาง นางได้เห็นร่างที่นางใช้วิชาหยุดเอาไว้ในสุสานซูซาคุและจ้องมองนางอย่างเย็นชา และในดาราจากทุกชั้นฟ้าชายผู้ปล่อยเสียงคำรามอย่างโหยหวนหลังจากรู้ว่าร่างอวตารของนางตายไป อีกทั้งสายตาของเขายังเต็มไปด้วยความโศกเศร้า สุดท้ายแล้วภาพทุกอย่างจบลงตอนที่ชายคนนั้นออกไปจากโลกถ้ำสายฝนที่ตกในวันนั้นนำพาความรู้สึกของการลาจากเข้ามาด้วย ท่ามกลางสายฝนนั้นร่างหวังหลินช่างดูแปลกประหลาดจนถึงจุดที่ทำให้นางเจ็บปวดหัวใจ นางเห็นท่าทีไม่แยแสของเขากลายเป็นความอ่อนโยน นางรู้ว่าเป็นเพราะทั้งสองกำลังแยกจากกันและบางทีเขาอาจจะไม่ได้กลับมา หากข้ายังมีชีวิตข้าจะมาเจอท่านมู่ปิงเหมยกัดริมฝีปากพร้อมกับหยาดน้ำตาไหลลงมุมสายตาหลังจากหวังหลินออกไปจากโลกถ้ำแล้วนางก็ไม่เผยความอ่อนแอนี้ออกมาเลย หวังหลินมองหญิงสาวงดงามตรงหน้าและเผยรอยยิ้มอ่อนโยนเขาถอยหายใจจากนั้นก้าวเข้าไปหามู่ปิงเหมยทั้งคู่มองท้องฟ้าสีแดงโลหิตด้วยกัน หวังหลินพูดขึ้นเบาๆหลังจากออกมาจากโลกถ้ำตอนที่ข้าอยู่บนแผ่นดินเซียนดารามีสิ่งหนึ่งที่ต้องการพูดมาตลอด ตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว เจ้าอยากฟังหรือไม่ มู่ปิงเหมยพยักหน้าหัวใจของนางกำลังสั่นเทานางยังรู้สึกว่ายากที่จะเชื่อและไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี หลังจากได้ยินคำพูดของหวังหลินนางจึงกังวลยิ่งเรื่องแบบนี้นับว่าพบได้ยากกับคนที่เป็นคนเอาแต่ใจเหมือนนางผู้ครั้งหนึ่งเป็นเซียนสตรีฟ้ากระจ่างและตอนนี้เป็นเซียนสตรีแห่งแดนสวรรค์ราวกับนอกจากหวังหลินแล้วไม่มีชายใดจะทำให้นางรู้สึกประหม่าเหมือนตอนนี้ บางทีหากจะมีอีกสักคนก็คงเป็นหวังผิง มือขวาจับกระบี่มือซ้ายจับปลายเสื้อผ้าตัวเองโดยไม่รู้ตัวนิ้วมือกำลังซีดขาว หลิวเหมยหวังหลินถอนสายตาออกมาจากท้องฟ้าและพูดขึ้นกับมู่ปิงเหมยเบาๆอย่าพูดนะข้าไม่อยากฟังมู่ปิงเหมยร่างสั่นเทาและหน้าซีดทันทีนางถอยกลับมาพร้อมกับทำกระบี่ในมือหล่นวูบวินาทีนั้นนางดูเปราะบางเพียงแค่สายลมพัดก็ทำให้ปลิวได้แล้ว หยาดน้ำตาไหลออกมาบนใบหน้าเผยจุดอ่อนออกมาอย่างน่าตกใจ ข้าไม่อยากฟังหวังหลินข้าไม่อยากฟังน้ำตาไหลออกมามากขึ้นจนไหลมาบนแก้มและตกไปบนเสื้อผ้า หวังหลินมองมู่ปิงเหมยร่างอันเปราะบางและแววตาสับสนนั้นทำให้หวังหลินถอนหายใจ นอกจากการพบสหายเก่าข้ากลับมาครั้งนี้ก็เพื่อจัดการเรื่องระหว่างเราข้าค้นพบหนทางชุบชีวิตหวานเอ๋อและเมื่อข้าจากไปแล้วข้าจะไปชุบชีวิตนาง มู่ปิงเหมยมีน้ำตาไหลลงมาเป็นสายด้วยไหวพริบของนางทำไมจะไม่รู้ว่าหวังหลินอยากพูดอะไรใบหน้าซีเซียวของนางเผยอาการขมขื่น หลิวเหมยปล่อยอดีตให้เป็นอดีตข้าเองก็มีส่วนรับผิดชอบในความผิดพลาดครั้งนั้นปล่อยให้ความทรงจำของเรากลายเป็นฝุ่นไปเถอะเจ้าบอกข้าว่าเจ้าอยากเจอหวังผิง หวังหลินมองมาที่มู่ปิงเหมยและพูดขึ้นเบาๆข้ากลับมาครั้งนี้เพื่อขจัดเรื่องในใจเจ้าหวังผิงต้องการแม่ข้าจะสร้างเต๋าแห่งความฝันขึ้นมาที่มีเจ้าข้าและหวังผิงเพื่อสานต่อวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่จนจบการทำแบบนี้ผิงเอ๋อจะได้เห็นแม่ให้เจ้าไม่มีอะไรต้องเสียใจและให้ข้าไม่มีอะไรเสียใจเช่นกัน มู่ปิงเหมยครุ่นคิดอย่างเงียบๆหลังจากนั้นสักพักนางจึงปาดน้ำตา มองหวังหลินด้วยความรู้สึกบอกไม่ถูกและพยักหน้า ท่านจะอยู่กับข้าไปชั่วชีวิตใช้เวลา100 ปีในโลกแห่งความฝันเพื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ดังนั้นตอนนี้ท่านคือสามีข้าใช่หรือไม่มู่ปิงเหมยพึมพำ หวังหลินหลับตาพอลืมขึ้นมาอีกครั้งจึงพยักหน้า มู่ปิงเหมยเผยรอยยิ้มเป็นรอยยิ้มที่มีคราบน้ำตานางก้าวเดินเข้าหาหวังหลินกอดเขาและตกอยู่ในอ้อมกอด หวังหลินกอดมู่ปิงเหมยอย่างอ่อนโยนกลิ่นหอมจากร่างกายของนางช่างมีเสน่ห์เป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้กอดกันจริงๆเป็นครั้งแรกที่วางความรู้สึกซับซ้อนทั้งหมดทิ้งไปเพื่อใช้เวลา100 ปีในการแก้ไขความผิดพลาดหรือความสัมพันธ์ที่อาภัพ ทั้งสองสวมกอดกันบนภูเขาภายใต้ท้องฟ้าสีแดงโลหิตกาลเวลาผ่านไปอย่างช้าๆหลังจากนั้นหนึ่งวันสีโลหิตก็ยิ่งเข้มขึ้นถึงจุดนี้รอยแตกบางๆปรากฏอยู่บนค่ายกลส่งสัญญาณว่ามันพร้อมจะพังทลายแล้วหวังหลินจึงออกไปจากภูเขาพร้อมกับมู่ปิงเหมย ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 2076 ฝันไป เจ้าเมฆาใต้พบเห็นหวังหลิน ปรมาจารย์เต๋าความฝันก็พบเห็นหวังหลินเช่นกัน ในแดนสวรรค์ทุกคนที่เจอหวังหลินจะเห็นร่างผมสีขาวและชุดสีขาวเจ้าดินแดนปิดผนึก แม้เซียนบางคนที่เข้ามาแดนสวรรค์ทีหลังจะไม่ได้เจอหวังหลินพวกเขาต่างก็ได้ยินข่าวลือต่างๆมากมาย ตอนนี้พอมาได้เห็นเขาอีกครั้งทั่วทั้งแดนสวรรค์ราวกับเดือดพล่านความรู้สึกแห่งการโดนกดขี่และวิตกกังวลจึงหายไปทันที เจ้าเมคาใต้มีเพียงวิญญาณดั้งเดิมเท่านั้นและด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินตอนนี้จึงสามารถรวบรวมพลังงานแห่งโลกมาสร้างร่างใหม่ให้เขาได้เจ้าเมคาใต้สามารถผสานเข้ากับร่างนี้และไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด ปรมาจารย์เต๋าความฝันมองหวังหลินอย่างลังเลแต่ก็ไม่พูดออกมาเขารอให้หวังหลินสร้างร่างใหม่ของเจ้าเมคาใต้ให้เสร็จก่อนที่จะพูดแต่สุดท้ายก็ถอนหายใจ หวังหลินยิ้มและทักทายทุกคนที่คุ้นเคยเขายังเห็นชวีลี่กัวและหลิวจินเปียวดึงเซียนบางคนมาและพูดบางอย่างด้านเจ้ามังกรสมุทรบนไหล่หลิวจินเปียวมีท่าทีเบื่อมากพอมีเซียนคนหนึ่งพยายามแตะต้องมัน มันก็แยกฟันใส่และเกิดเสียงหัวเราะขึ้นมา ชือซานยังชอบอยู่คนเดียวเขานั่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลและสามารถลืมตามองหวังหลินเป็นครั้งคราว หวังหลินถอนสายตาและก้าวเดินไปหาปรมาจารย์เต๋าความฝันที่อยู่คนเดียว ปรมาจารย์เต๋าความฝันยังมีใบหน้าซีดเห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้สาหัสมาก หวังหลินชี้ไปที่ปรมาจารย์เต๋าความฝันพลังแห่งโลกรวมตัวกันและพุ่งเข้าสู่ร่างเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว ครู่ต่อมาสีหน้าปรมาจารย์ความฝันจึงไม่ซีดเผือดอีกต่อไปเขาสูดหายใจลึกและพยักหน้าให้หวังหลิน ปรมาจารย์เต๋าความฝันเอ่ยถามลูกสาวข้าเป็นอยู่ดีหรือไม่ หวังหลินครุ่นคิดอย่างเงียบงันและนั่งลงเบื้องหน้าปรมาจารย์เต๋าความฝัน พอเห็นสีหน้าหวังหลินปรมาจารย์เต๋าความฝันถึงกับจิตใจตกวูบใบหน้าซีดขาวอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นหวังหลินบอกข้ามา ข้าตามหานางไม่เจอหลังจากนางไปเกิดใหม่หวังหลินพูดอย่างขมขื่นแม้เขาจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดาราเขาก็ยังเคารพปรมาจารย์ความฝันเพราะอีกฝ่ายช่วยเขาไว้ในอดีตอีกทั้งยังเป็นพ่อของลี่เฉียนเหมย ปรมาจารย์เต๋าความฝันหลับตาและพึมพำกับตัวเองไม่พบนาง นางเข้าไปแผ่นดินเซียนดาราก็เพราะเจ้าและเจ้าก็ตามหานางไม่เจอตามหาไม่เจอปรมาจารย์เต๋าความฝันลืมตาและเริ่มหัวเราะเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธเกรี้ยว ชั่วจังหวะนั้นเสียงอึกทึกดังออกมาจากท้องฟ้าสีโลหิตรอยแตกร้าวหลายแห่งปรากฏขึ้นในท้องฟ้ามันกำลังบ่งบอกถึงการพังทลายและมีเสียงหัวเราะอย่างโอหังออกมาจากเบื้องบน เจ้าพวกเซียนโลกถ้ำทั้งหมดที่ต่อต้านอย่างโง่เขลาคิดว่าค่ายกลนี้จะขัดขวางข้าได้อย่างนั้นหรือตอนนี้ค่ายกลกำลังจะแตกแล้วรอให้ข้าเข้าไปก่อนเถอะพวกเจ้าทั้งหมดจะกลายเป็นอาหารให้แก่การบ่มเพาะของข้าแรกเริ่มน้ำเสียงเบามากแต่ต่อมามันก็เหมือนเสียงสายฟ้าดังสนั่นไปทั่วแดนสวรรค์ทุกคนต่างก็มองขึ้นไป ไม่มีใครรู้ถึงระดับบ่มเพาะของหวังหลินอย่างแน่ชัดแต่ในเมื่อหวังหลินสามารถปรากฏตัวที่นี่ได้โดยที่เจ้าวิญญาณสีชาติไม่รู้ตัว นั่นแปลว่าระดับบ่มเพาะของหวังหลินไม่ได้อยู่กลางๆกระนั้นก็ไม่มีใครรู้อีกเช่นกันว่าหวังหลินสามารถเอาชนะเจ้าวิญญาณสีชาติได้หรือไม่ เจ้าวิญญาณสีชาติมีท่าทีผ่อนคลายเขาไม่กังวลอะไรเลยจากที่หวังหลินสามารถสร้างร่างใหม่เพียงแค่โบกมือเขาก็รู้แล้วว่าหวังหลินทรงพลังแค่ไหน โดยเฉพาะตอนที่เขาเห็นสายตาดุของชวีกัวและหลิวจินเปียวและกระทั่งอสรพิษที่อยู่บนไหล่ของหลิวจินเปียวยังมีสีหน้าแบบเดียวกันเขาก็เริ่มเกิดความสงสัยขึ้นมาบ้างแล้ว ห่างออกไปไม่ไกลฉือซานมองไปบนท้องฟ้าด้วยสีหน้าไม่สนใจแต่แววตาเย็นเยียบ อักขระหายไป ดังนั้นนางน่าจะฟื้นคืนความทรงจำแล้วข้าตามหาอยู่นานแต่ก็ไม่พบทว่าข้าสัมผัสได้ว่านางอยู่ที่ไหนสักแห่งบนแผ่นดินเซียนดาราและข้ากำลังค้นหานางอยู่หวังหลินไม่สนใจเสียงดังสนั่นจากท้องฟ้าพลางมองปรมาจารย์เต๋าความฝันและพูดอย่างขมขื่น ตราบใดที่นางเผยกลิ่นอายตัวเองออกมาได้เล็กน้อยข้าก็สามารถตรวจจับนางได้แม้ข้าจะกลับมาโลกถ้ำข้าก็ยังสัมผัสกลิ่นอายได้หวังหลินพึมพำลี่เฉียนเหมยเป็นคนพิเศษสำหรับเขาแม้นางจะไม่เหมือนลี่มู่หวานนางก็เป็นสตรีคนที่สองที่ก้าวเข้ามาในใจเขา แต่ข้าสัมผัสได้ว่านางตั้งใจหลีกเลี่ยงข้าและไม่ต้องการให้ข้าตามหานางเจอหวังหลินหลับตาหัวใจเกิดความรู้สึกเจ็บปวดยิ่งความเจ็บปวดนี้ไม่รุนแรงเท่าเศษวิญญาณของลี่มู่หวานที่หายไปแต่มันก็ยังทิ่มแทงหัวใจเขาอยู่ดี เขาจำได้ถึงประโยคที่ลี่เฉียนเหมยพึมพำกับเขาด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่มิอาจอธิบายได้ ปรมาจารย์เต๋าความฝันมองใบหน้าหวังหลินและฟังคำพูดเขาพลางครุ่นคิดเขารู้ว่าหวังหลินกำลังรู้สึกอย่างไรและเข้าใจลูกสาวตัวเองดี ท้องฟ้าสั่นไหวและเริ่มพังทลายกว้างมากขึ้นจนมีหลุมโผล่ออกมาสีแดงโลหิตแผ่กระจายบริเวณหลุมและมีเสียงหัวเราะดังสนั่นไปทั่วแดนสวรรค์ ท้องฟ้าพังทลายและเกิดรอยแตกร้าวมากมายหลังจากนั้นอีกหลายวันในที่สุดเจ้าวิญญาณสีชาติจึงได้กัดกร่อนทางเข้าได้สำเร็จค่ายกลเริ่มร่วงหล่นและเพียงไม่นานแดนสวรรค์ก็ไร้การปกป้อง เกิดเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความโอหังและฟังดูแล้วสั่นสะเทือนสวรรค์เป็นอย่างยิ่ง ร่างโลหิตทะยานออกมาจากหลุมและกระจายเต็มท้องฟ้าพวกมันคือเหล่าหุ่นเชิดซึ่งได้ปรากฏตัวและจ้องมองผู้คนด้านล่างด้วยสีหน้าเฉยชา ชายหนุ่มสวมชุดสีแดงคนหนึ่งก้าวออกมาจากหลุมเขาดูโอหังยิ่งและเต็มไปด้วยจิตสังหารต่อจากนั้นจึงเอ่ยเสียงดังสนั่นไปทั่ว ค่ายก่อนแอของพวกเจ้าถูกอาจารย์ข้าทำลายไปแล้วพวกเซียนชั้นล่างข้าอยากเห็นเหลือเกินว่าครั้งนี้พวกเจ้าจะต้านทานอย่างไรมู่ปิงเหมะยอเมื่ออาจารย์ข้าเล่นสนุกกับเจ้าเสร็จข้าจะให้เจ้าได้เห็นความแตกต่างระหว่างข้ากับหวังหลินนั่นชายหนุ่มก้าวเดินออกมาหัวเราะไม่หยุดเขามองลงไปด้านล่างแต่ทันใดนั้นก็หยุดคำพูดเสียอย่างนั้น เขาเห็นเจ้าเมคาใต้กำลังมองอย่างเย้ยหยันมาที่เขาเจ้าเมคาใต้มีร่างกายแล้วและเขายังเห็นมู่ปิงเหมยผู้งดงามกำลังมองมาที่เขาอย่างเย็นชาราวกับมองคนที่กำลังจะไร้ชีวิตในอีกไม่นาน สิ่งที่ทำให้จิตใจเขาสั่นไหวคือชายหนุ่มชุดขาวที่กำลังนั่งตรงหน้าปรมาจารย์เต๋าความฝันชายหนุ่มไม่ได้มองตรงๆแต่พอเห็นคนผู้นี้ถึงกับร่างกายสั่นสะท้านคนผู้นี้ดูคุ้นๆเขาความคิดชายหนุ่มชุดแดงถึงกับสั่นสะเทือนราวกับสายฟ้าระเบิดอยู่ในใจยากที่จะเชื่อด้วยสายตาตัวเอง คนผู้นี้ดูเหมือนรูปปั้นที่เขาเห็นบนดาวซูซาคุตอนที่เขายังหนุ่ม บรรพชนเขาดูเหมือนบ้าไปแล้วและปฏิเสธว่าคนตรงหน้าคือบรรพชนหวังหลิน อย่างไรก็ตามวิญญาณที่กำลังสั่นเทาในร่างกายได้บอกเขาชัดเจนว่าชายหนุ่มผมขาวคนนี้คือบรรพชนแห่งดาวซูซาคุเจ้าดินแดนปิดผนึกหวังหลิน ถ้าหากเป็นเขาจริงๆแล้วอย่างไรเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาจารย์ชายหนุ่มมีสีหน้าเปลี่ยนไปพลางสูดหายใจลึกถอยร่นโดยไม่รู้ตัวและหรี่ตาแคบ น่าสนใจเจ้าพบคนที่คุ้นเคยจริงๆเจ้าคิดว่านั่นเป็นเขาหรือไม่ก่อนที่เขาจะได้พูดจบชายหนุ่มชุดขาวมองเข้ามาดวงตาคู่นั้นสงบนิ่งเป็นอย่างยิ่งแต่ร่างของเขากลับสั่นเทา หวังหลินถอนสายตาและเอ่ยปากชือซานฆ่ามัน ชือซานอยู่ห่างออกไปไม่ไกลพลันมีแววตาเย็นเยียบและเคลื่อนไหวอย่างไม่ลังเลเพียงแค่เขาก้าวเดินขึ้นไปในท้องฟ้าแขนขวาสะบัดปรากฏหมอกควันนี่คือเต๋าเพลิงสุดขั้วแห่งเต๋าสุดขั้วทั้ง8สำหรับศิษย์อย่างชือซานหวังหลินเลือกวิชาที่เหมาะสมให้ทั้งยังแยกพลังอำนาจแห่งโลกเพื่อเพิ่มพูนระดับบ่มเพาะของชือซานขึ้นอีกมหาศาล คนอื่นไม่สามารถทำแบบนี้ได้แต่สำหรับคนที่ห่างขั้นย่ำสวรรค์เพียงขั้นเดียวและเทียบได้กับบรรพชนเทพและบรรพชนโบราณเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ชือซานทะยานขึ้นไปด้วยสายตาเฉยชาแต่มีสายตาคนนับไม่ถ้วนมองมาจากแดนสวรรค์ก้อนควันลอยรอบตัวเขาก่อเกิดเป็นวงแหวนและกลายเป็นเพลิงโหมกระหน่ำในท้องฟ้า ด้วยเพลิงที่รุนแรงนี้เหล่าหุ่นเชิดโลหิตทั้งหมดจึงแตกสลายโดยไม่สามารถต่อต้านได้เสียงกรีดร้องโหยวดังสนั่นออกมาจากทะเลเพลิงก่อนที่ชือซานจะถือศีรษะที่เต็มไปด้วยใบหน้าสิ้นหวังออกมา เปลวเพลิงในท้องฟ้าเหลือนหายไปในทันทีหลังจากชือซานกลับมาที่เดิมท้องฟ้ายังคงสีแดงแต่ไม่เข้มเท่าเดิม ชายชราผู้หนึ่งเผยตัวตนออกมาตรงหลุมของค่ายกลสายตาจ้องมองหวังหลินอย่างตกตะลึง หวังหลินชายชราเต็มไปด้วยความไม่เชื่อแต่ไม่นานนักใบหน้าก็ดุร้ายเขาระเบิดระดับบ่มเพาะขั้นวิบากดับสูญขึ้นทันทีจนท้องฟ้าสั่นสะท้านพื้นดินสั่นสะเทือน เจ้ากลับมาโลกถ้ำจริงๆแต่ถึงเจ้าจะกลับมาเจ้าก็ยังเป็นมดปลวกเบื้องหน้าข้าอยู่ดีชายชราผู้นี้คือเจ้าวิญญาณสีชาติเพียงเอ่ยปากเขาก็ท่องทะยานดุจลำแสงเข้าหาหวังหลิน จากมุมมองของเขาระดับบ่มเพาะของหวังหลินเหมือนเมฆหมอกกระนั้นเขาก็คิดว่าหวังหลินมีสมบัติบางอย่างเพื่อซ่อนระดับบ่มเพาะเรื่องแบบนี้พบเจอได้ทั่วไปบนแผ่นดินเซียนดาราเขามั่นใจในระดับบ่มเพาะขั้นวิบากดับสูญของตัวเองเป็นอย่างมาก หวังหลินเฝ้าดูเจ้าวิญญาณสีชาติพุ่งเข้ามาหาอย่างใจเย็น ก่อนที่หวังหลินจะได้ทำอะไรอสรพิษตัวน้อยบนไหล่หลิวจินเปียวพลันเปล่งประกายเจิดจ้าและส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ออกมา เสียงคำรามสั่นสะท้านไปทั่วพิภพและดังเสียดแก้วหูเซียนทุกคนบนแดนสวรรค์เจ้าวิญญาณสีชาติร่างกายสั่นเทาและหยุดลงพร้อมกับจ้องมองราวกับไก่ตาแตก นี่มัน อสรพิษตัวน้อยรีบลอยขึ้นมาและขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็วภายใต้สายตาตกตะลึงของทุกคนมันฟื้นคืนกลับมามีขนาดปกติของมังกรสมุทรส่งเสียงคำรามใส่เจ้าวิญญาณสีชาติที่กำลังตกตะลึง มังกรสมุทรผู้สูงส่งชั้นทองเจ้าวิญญาณสีชาติรู้สึกเหมือนกำลังฝันไป